สวัสดีครับพี่น้องครับ สิมาบอกปัญหาของสูบครับ สูบที่สูบน้ำบ่ขึ้นครับ ปกติแล้วนี่พอสูบอยู่ดีๆ บัดนี้พอสูบแล้วก็ปิดเครื่องไว้ ไว้อยู่เลาะท่าน้ำที่เฮาสูบนั่นแหละครับ แล้วมาสูบแล้วมันบ่ขึ้นครับ สูบอยู่ไสก็บ่ขึ้น แล้วก็เลยว่าสิเอาไปซ่อม พอดีก็เลยเปิดเบิ่ง ดึงสายออกเลยเบิ่งนี่ครับ นี่เอาแยงไฟให้เพิ่นเบิ่งแหน่ นี่ครับ ปัญหานี่ครับ เส้นผมบางอันนี้ครับนี่ พอหอยเขาไปอัดวาล์วลิ้นน้ำนะครับ นี่วาล์วที่ปิดน้ำนี่ เห็นบ่ครับนี่ น้ำมันก็เลยดูดบ่ขึ้นครับ เพราะว่ามันบ่มีแรงดูด น้ำมันเลิกครับ นี่มันบ่มีแรงดันขึ้นครับ ก็เลยบอกกับพี่น้องเบิ่งครับ แค่นี้เอง แค่นี้เองครับ นี่ถ้าไปน้ำบ่ขึ้น เกือบเอาไปซ่อมครับ กำลังสิยกไปซ่อมครับ เอาขึ้นรถแล้ว <laughs> อ๋อ แค่นี้ แค่นี้ล่ะ